วันนี้เรามาถ่ายคลิปแม่โบกันนะครับ แม่ครับวันนี้แม่ทำอะไรเหรอครับ
อ๋อกำลังจะอัดคลิปค่ะ เห็นแม่ไหมคะเนี่ยแม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่อ่าวันนี้แม่กำลังจะอัดคลิปนะคะ
เห็น
แบ่งปันข้อมูลนะให้กับแม่แม่ลูกๆของเรานะลูก ถามต่อสิ
แล้วแม่แม่ทำอะไรเกี่ยวกับลูกมั่งอะ
ฮะ
แม่ทำอะไรเกี่ยวกับลูกมั่งอะ
อ๋อแม่ก็จะให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของการดูแลลูกค่ะลูก
เหรอ
ค่ะ ไม่ถามแม่ละมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
แม่ครับมีอุปกรณ์อะไรมั่ง
อ๋อเวลาที่แม่จะอัดคลิปนะคะอุปกรณ์แม่ก็จะมีนะคะก็จะมีขาตั้งกล้องมีกล้องมีไมค์แค่นี้ละค่ะลูกแม่ก็สามารถที่จะทำคลิปได้
แล้วก็มีแอร์
แอร์ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายทำใช่ไหมคะมันก็จะร้อนใช่ไหมคะเราก็จะเปิดแอร์จ้ะลูก
ครับ
อืมถามต่อถามต่อ อยากอยากตอบ
แล้วแม่
หืม
แล้วแม่
เห็นแม่ไหมคะลูกหรือหนูถ่ายอ่าส้นหน่องแม่ หนูถ่ายอะไรนะอยู่ทางนี้หนูดูด้วยเออแม่นึกว่าถ่ายส้นหน่องอืม อืม
แล้ว แม่ไปหาอันนี้จากไหนเนี่ย
อะไรคะลูก
แม่ไปหาอันนี้จากไหนอะ
อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่า tie-in นะคะ
หาอิน
อันนี้คือไมโบย่าลูก อันนี้คือไมโบย่าแม่ซื้อมานานมากแล้วนะคะก็โอ้ใช้ดีหนักหนาเวอร์วังนะคะราคาแม่จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะคะอืมหนูถ่ายอะไรลูกรูจมูกแม่เหรอ
ชื่อช่องแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อช่องเหรอคะชื่อช่อง YouTube แม่โบชื่อว่าช่อง YouTube Nurse Kids ค่ะ
แม่ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็แม่โบนะเป็นพยาบาลนะคะก็ทำเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพแม่และลูกการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะการดูแลสุขภาพแม่การดูแลสุขภาพลูกค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แม่ทำช่องทางอะไรมั่ง
ช่องทางเหรอคะตอนนี้ก็คือหลักๆเลยก็คือจะเป็นทาง YouTube นะคะช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็มีทางเพจนะคะเพจก็คือเพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังที่จะไปอยู่ในช่องทางของ TikTok นะคะก็อย่าลืมแวะไปติดตามแม่โบด้วยนะคะโบ Nurse Kids นะค่ะ
แล้วทำงานที่ไหนครับ
ทำงานเหรอคะหมายถึงว่าเป็นพยาบาลเนี่ยเหรอคะก็ทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะที่รพสตในย่านปทุมธานีแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็อาชีพก็คือเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
ผู้ติดตามเข้าเยอะยัง
ผู้ติดตามนะคะที่ไหนนะคะที่ช่อง YouTube Nurse Kids ใช่ไหมคะก็ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆค่ะ
ใช่ เหรอ
ค่ะต้องขอบคุณนะคะผู้ติดตามนะคะที่รักและติดตามกันตลอดมานะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งอย่างสูงเลยค่ะ
โทรศัพท์ไปซื้อที่ไหนครับ
อ๋อโทรศัพท์เหรอคะสามีซื้อให้ค่ะพอดีสามีซื้อให้โทรศัพท์ได้มาฟรีค่ะ
แล้วสแกน คิว อาร์ code ไหมครับ ต้องสแกนไหม
สแกน คิว อาร์ code อะไร
<laughs>
สแกน คิว อาร์ code อะไร งงนิดนึงอะไรเหรอคะ คืออะไรคะ
สแกน
งงคำถาม
สแกน คิว อาร์ code
สแกน คิว อาร์ code อ๋อ สแกน คิว อาร์ code อะไรอะ เป๋าตังอะไรอย่างงี้เหรออะไร เอ้ย กล้องนี่ถ่ายอะไรคะ ถ่ายหัวเถิกหรือว่าถ่ายฝ้าที่บ้านหรือเปล่าคะ รู้สึกว่าหน้าแม่มันไม่ไม่อยู่แล้ว
เนี่ยมันถ่ายแม่อยู่
หมดคำถามหรือยังคะ
ยัง
แม่จะเริ่มอัดคลิปแล้ว
แล้วกล้อง GoPro เจ็ดแม่ไปซื้อมาจากไหนครับ
เฮ้ย GoPro เจ็ดนะคะ ซื้อมาจากเซียรังสิตค่ะ ซื้อมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว
แล้วเลี้ยงลูกไงครับ
เลี้ยงลูกเหรอคะ ก็ให้คนที่บ้านเลี้ยง
คืออยาก
จะได้มีเวลาทำคลิปนะคะ บ้า ก็จัดแบ่งเวลานะคะ มีเวลาว่างก็เล่นกับลูกค่ะ